เบรกแรกเนี่ยนะครับไป นั่งพูดคุยนะครับกับประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโส ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและก็ยังเป็นผอ.เสนสิริอะคาเดมี่บุรีรัมย์ด้วยนะครับเรียกว่าทุ่มเททั้งกายและใจและก็ทรัพย์ส่วนตัวด้วยนะครับคุยกับเสี่ยโยครับที่สนามฟุตบอลของโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สิบหก ทีมแต่ละปีต้องเจอกันทุกทีมไม่มีเย้าเยือนทางฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างเช่นผมนะฮะมีสนามมีกรรมการมีม้านั่งสำรองเตรียมสถานที่ไว้ให้มีรถหนึ่งหกเก้าเอาไว้แบบดูแลนักกีฬา
คือทีมหนึ่งก็เตะประมาณสิบห้าครั้ง
สิบห้า ครั้งครับสิบห้านัดต่อปีไม่รวม เอฟ เอ ครับนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีจำนวนทีมที่เข้าแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยครับผมคิดว่า
ทีนี้เห็นว่ามีการโยกย้ายนักเตะเหมือนอาชีพเลยเหรอฮะ
ใช่มีการซื้อขายนักเตะได้เลขแรกเตะเสร็จ จบเลขแรก สามารถย้ายทีมได้
เออ
ครับ
ย้ายทีมก็แล้วแต่การเจรจานะ
ในเลขที่สอง ใช่เจรจาแล้วต้องมี
รายลักษณ์
เอกสารยืนยันด้วยว่านักเตะอย่างเช่นนักนายนี้ เลทสี่สิบปี
อ่า
เขาย้ายทีมไปอยู่ทีมนี้อ่า
สนุกเลย
ประมาณนี้ฮะสนุกแล้วก็จะมีเลทอีก อาวุโส วี พี ฮะห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบอีกอีกสิบหกทีมนะครับ
เออ
ก็พบกันหมดอีกครับ